อ่านะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ จะมาเล่น <coughs> อ่า Skyrim นั่นเองนะครับ ก็เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเป็นการล่ามังกรนะฆ่ามังกร แล้วอาวุธมันไม่ไฉไลเท่าตอนนี้ก็ เอ้ย ก็ตอนนี้ได้อาวุธใหม่ไฉไลกว่าเดิมนะเป็น เป็นไอ เขาเรียกว่าอะไรล่ะธนู นี่คืออัปเกรดแล้ว power เก้าสิบเก้า นะครับผม เราก็ไปลองใช้กันเลยดีกว่านะกับชุดเกราะใหม่ ที่ไปอัปเกรดมานะครับอ้าวแล้วธนูหายไปไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงเฮ้ยลูกธนูอ่ะ ลูกธนูหาย อย่างจุก ทิ้งไป โอเค ก็ เปลี่ยนชุดกันเลยดีกว่านะ นะครับเท่เลยนะ แต่ขอทิ้งของก่อนเดี๋ยวน้ำหนักในตัวมันจะเพิ่มขึ้น อะไรไม่จำเป็นจะทิ้งให้หมดเลย โอเค เนื่องจากว่า <coughs> มาที่เรือลำนี้แล้วเรือแตกเมื่อกี้เจอโจรอีกสองคน เจอบัณฑิตครับ ใครบอกว่าคบบัณฑิตแล้วดีคบไปแล้วจะเป็นโจรนะเนื่องจากบัณฑิตแปลว่าโจรครับผม โอ้โหวิ่งอีกแล้วเหรอไม่ชอบเลย ก็ วิ่งต่อไปเรื่อยๆจนเจอถ้ำนะฮะเอ้ย ขึ้นได้เปล่า มักมักง่ายอีกแล้วลัดเขา เอ้ยขึ้นไม่ได้เอ้ยได้ด้วย อ้าวแล้วถ้ำมันอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยถ้ำเอาถ้ำอยู่ <laughs> ถ้ำอยู่ข้างล่างปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนื่องจากว่าเราจะอยากได้ของในถ้ำเพราะว่าไป จากคลิปเก่าไปถ้ำไหนมาไม่รู้ฮะแล้วมันได้ของดีเยอะแยะเลยเช่นอาวุธเช่นอะไรพวกนี้ฮะ นี่เราลองไปถ้ำนี้ดูดีกว่า ไปกันแล้ว ถือธนูก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับผม ชวิ่งโห <coughs> เฮ้ย มันหนาวนะเฮ้ย โอ้ what is dog oh shit เอ่อ ice wolf หมาป่าน้ำแข็ง เฮ้ยเคยมาแล้วเหรอ ไม่เคยนะ รู้สึก อืม อืม อืมไปไงวะ เย้ย อ้าวมาจมน้ำตายอะไรกันตรงนี้เนี่ย อ๋อกำลังคุยภาษาใบ เฮ้ย อะไรวะ ย้ายทำก็ได้ดู ที่ผมเล่นตอนนี้คือเผ่ามนุษย์นะฮะแล้วเล่นสายอาร์เชอร์คือนักธนู ธนูมันก็เลยแรงขึ้น เรื่อยๆ มีถ้ำไหนไฉไลน่าไปมั่งหนอเดี๋ยวขอฟ้าเถาเอ้ยเอ้ยตัวอะไรอะ What the hell What What the hell ยิงแม่งมองหน้ามองตา เอ้ยยิงไม่ถึง ยิงเร็วแต่ไม่แม่นเลยเว้ยเอาแข็ง เป็นการติด skill นะทำให้ศัตรูแข็ง แล้วก็ตายได้ มีเนื้อมีหนังมีน้ำมีนวล โว้ มันคือตัวอะไรผมยังไม่รู้จักเลยเนี่ย คือสิงโตทะเลเหรอ ใช่ป่ะมันคือสิงโตทะเลเปล่าไม่รู้ช่างเอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันคือตัวอะไรวะ ยิงแม่ง เฮ้ยยิงมันไม่โดนเล่นเวทก็ได้วะ skill ที่จะใช้ก็น่าจะเป็น ฟันโลด้า ไม่รู้จะสะเทือนมันวะนะต้องลอง แต่ว่า อีอ้าวลดหน่อยเดียวลดเพื่อ เอ้ยยิงมันไม่ไม่โดนวะ ดีนะมันปล่อยน้ำแข็งไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะแม่นซะเท่าไหร่ อะไรวะเฮ้ย อื้อหือกว่าจะโดนอะไรวะ ลูกธนูมีค่าใช้เอ้ยอะไรอะ โดหมดครับช่วงนี้ โหคลิปนี้ยาวแน่เลยว่าจะทำแป๊บเดียวเข้าทงเข้าถ้ำเตียวของ ยาวแน่งานนี้ เฮ้ยมี เปอะไรอะ iron arrow ไม่เอา ฉากว่ายน้ำ เฮ้ยเดี๋ยวปลอมตัวก่อน ทำตัวเป็นประชาชนธรรมดา โอเค เป็น เก็บ ในนี้ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม มีแต่ศพว่ะ เนื่องจากว่าเมืองนี้มาถล่มมันไปแล้วรอบหนึ่ง มีแต่ศพ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไร ว่าจะ fast travel ไม่ได้ fast สักที <coughs> เลเวลว่าสามสิบอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่กระดิกเลย โอ้ ไม่ใช่มืดมนซะเหลือเกิน โอเค เออเอออะไรเนี่ย เฮ้ย ข้างในนี้มันคืออะไร ทำไมมันต้องโพกหัววะ ไม่เข้าใจ โด โดแม่หมด เฮ้ย อะไรอ่ะ ฮะ ฟู้ด อ๋อ รองเท้า เฮ้ย ชิบหายแล้วไงล่ะ อืม อู้ยิงไม่ไม่เข้าเลย อืม ฟันไม่โดนนะเดหนู เฮ้ย ตัว อะไรวะน่ะ เซ เซ อีแตก แตกไปน้อง อุ้ย โอ้ย ช็อตไม่โดน ถ้าช็อตเขาเหรอแต่เอง ไม่มีทาง ชุดบวกมาเว้ย เล่นสายฟ้าเราต้องตอบโต้ด้วยสายฟ้าครับ อย่าไปกลัว คิดว่าเราสู้ไม่ได้นะ เล่นมาสองมือเลย เฮ้ยเดี๋ยว แล้ว เฮ้ย ถึงว่ามาโดนโจมตี ลืมมา อ้า ลืมมาปอกแขนออก ล้มไปหนุ่ม ตาย ดูซิในตัวนายมีอะไรน่าสนใจ ไม่ ไม่ไม่มีเลยอ่ะ ขโมยครับ เปลือยกายไปหนู เฮ้ย แค่ร่างสลาย แต่มันไม่ใช่ร่างจริงแน่เลย เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด ปลอมตัวทำเนียน เอ้ย ทำเนียนนอน ทำเนียน ทำเนียน โอเค ตอนนี้ก็เป็นพ่อมดแม่มดละ เป็นแม่มดละ เก็บลูกธนูก่อน อะไรมาตุ้ดุงตุ้ดุง โอเค เราต้องทำเนียนนะครับ ค่อยๆเดิน อะไรเนี่ยเธอ ตายไม่ซุ้งไม่เสียงนะ เดี๋ยวเธอ ลากศพ โอ้พอเหอะ เปลืองเวลาคลิป เฮียน่าสนใจมากอะ กะหล่ำปี ไม้กวาด เดี๋ยวเข้ามาใหม่วะ โอ้นึกว่าถ้ำนี้มีอะไรดี มีแค่กะหล่ำปี มีลูกธนู มีตังร้อยกว่าบาท มีขวดยาเพิ่ม เอ่อ พลังเวท แล้วก็มีหนังสืออีกมากมาย ไม่เอา ไม่ขโมย เปิดประตู เอ๊ะ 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 โอ้ย เดี๋ยวค่อยไป ไปแม่งเลยแล้วกัน เล่นสายผสมนะ ระหว่างเวทกับ archer ผสมมันอยู่ ก็อยากจะเล่นแต่ archer อย่างเดียวอะแต่ว่ามัน มันไม่ไหวในการจะสู้กับมังกรนะ ก็เลยเล่นเวทไปปนไปด้วย เฮ้ย มีขวาน มีผ้าเช็ดโต๊ะ มี เพื่ออะไร นั่นไง ข้างหน้ามีศัตรูหนึ่งนาย ไม่นายนี่หนึ่งเธอ โอ้โห มันไม่ได้มาแค่หนึ่ง แต่มาถึงสอง เอ้า คือตัวอะไรวะ อ้าว แข็งไปหนุ่ม ยิงเข้าหน้ามันนะ เอาตัวหลังก่อน ตัวหลังจะตายละ อุ้ม อ้าว อ้าว แข็ง แข็ง ตาย เบื่อ archer เบื่อ archer อะ อย่าหนีดิดูอะไรวะ ไปฮิวอ่ะ ขี้โกงว่ะ โอ้ย อย่างนี้เสี่ยง อืม ยิงไม่โดนนะดิ ต่อย เอา ต่อย อย่าเพิ่งยิง หลบทัน เจ็บไหม อุ้ย ชุดมันเท่ว่ะ เฮ้ย ธนูแรงแค่ยี่สิบเจ็ดเอง ไม่เอา โอ้ อาหารการกิน เยี่ยม โอ้ ถ้าถ้ำมันจะฮารูฮาลาขนาดนี้นะ มีดาบด้วย ดาบแรงยี่สิบเอ็ดเอง หาของดีไม่ได้เลย วู้ เอาตังค์มาซื้อก็ได้ เอ๊ะ แรงสามสี่ แรกๆนี่เก็บหมดอะ เห็นอะไรแรงเกินสามสิบเก็บหมดอะ แต่พอเริ่ม เรียนทักษะด้านการตีอาวุธแล้ว มันจะไม่ค่อยจะเก็บกันละ เฮ้ย แป๊บลูกธนูใครมาน่ะ เป็น archer แต่เสือกเก็บอาวุธของสายตีใกล้มาหมดเลย กินน้ำดับกระหาย ไปต่อเรื่อยๆแต่เอ๋ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย What happened here? Who are you? มันคือใครวะ มันคือบัณฑิต มันคือโจร เราไม่ยุ่ง แต่เอ๋ ฮะ มึงอย่าฮะ มึงอย่าฮะ ชิบหายแล้ว อุ้ยอุ้ยทำไมตาสีเหลือง อื้อหือ คิดจะตีกูเหรอไม่มีทางอะ เล่น เล่นเวทมาอ้า อืม ฝัดโลด้า ช็อตเลย เฮ้ย นักเวท โอ้โห ไม่ได้มาแค่หนึ่ง โอ้โห ไม่ได้มาแค่หนึ่ง โอ้โห ดูจุดแดงๆบนแมปครับ บนทิศ อะไรวะ เป่าแม่ง อืม ฟันโลดอ แย่แม่งเอาซะสเปคกูตกเลย กระตุกเลยเนี่ย อืม ล้มไปหนู ไม่ต้องมาอัมฮิว ไม่ให้ฮิว โอ้ย โอ้ย เจ็บ เจ็บ ดีนะใส่ชุดกัน กันไว้ อย่าพึ่งดิ ใจเย็น ไอพวก archer พวก archer เราต้องเล่นกับเขาซะหน่อย archer นี่อัธนู มา เฮ้ย ลูกธนูกูอะยังอยู่เว้ย อู้เต็มหัว เฮ้ย ไม่ตายวะ โยก โยก อืม สเต็ปโยก โดน เจ็บไปหนึ่ง โยกมา ตึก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 จั่ว อ้าว ไม่โดน อืม ยืนวัดกันแบบคาร์บอยครับ อื้อหือ กระเด็นไกล เฮ้ย มีกุญแจด้วย อันนี้อะไรน่ะ มันเป็น defense ของสายน้ำแข็งนี่ว่ะ ไม่เอาเรื่องนี้เราจะไม่ยุ่ง เก็บ ขโมยไม่ให้หมด เราเกลียดบัณฑิตแต่เราคือบัณฑิตซะเอง อืม ไงมาตายคู่กันละนาย <laughs> โอ้โห อ๋อ ไอ้นี่มันติด อ่า ติด skill ของธนู คือ ยิงแล้วมันจะแช่แข็งศัตรูไว้ ให้แบบคล้ายๆสตาร์ฟไว้อะ เป็นเวลา อ่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสิบห้าวิที่แข็งอยู่นะ เก็บแม่หมด ไล่คุณจงคุณแจนี่เก็บมาเพื่อเอ้ยดาบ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 เอ้ยแรงสามสิบสามเอ็ดเอง ทองหนังสือขวด อะไรเนี่ยมะเขือเทศ รองเท้าหมวกเอ้ยเก็บไปขายได้ราคา อยากได้หมวกใหม่อ่ะ เสื้อใหม่แล้ว จะแต่งตัวให้กลมกลืน กับชาวบ้าน เวลาเจอหน้าใครก็ทักทายกับเขาว่า เฮ้ยข้างบนนี่มีอะไรอีกแล้วอ่ะไม่สิ้นสุดว่ะ โอ้แม่ง อะไรวะเนี่ยมีแต่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย หีบ เปิดมาเจอ เจอพงศิษฐ์ครับพร้อมเป็นคัมภีร์ ไปเดี๋ยว ไปละ อืมโดด เฮ้ย กลับไงอ่ะ มาได้แล้วก็เออ ธนูแรงยี่ห้า กูไอ้พูดที่ทหารถือยังแรงกว่า ไปละไปละไปละอยู่ในถ้ำนี่นานเกินไปละ นี่ เออ เฮ้ยนายท่านหวัดดี ลากศพมาไม่ได้ เราแต่งตัวให้มันกลมกลืนกับทหารดีไหมเนี่ย เอาออกเอาออก นี่จะได้เป็นนักเวท ดูเหมือนเป็นนักเวทอะ แต่ไม่ได้เล่นสายเวทแม่งเลยเบา เพราะปกติถ้าเล่นสายเวทอะช็อตแค่มือเดียวอะก็ แรงแล้วนะ เกือบตายอะแต่อันนี้สองมือมันยังวิ่งมาตีเราได้ จะโหดเกินไปแล้วนะ ไม่มีเสื้อด้วย เปลี่ยนชุดตรงนี้เลยเฮ้ยหม้อ เปิดมามีแต่หม้อฮะ เกิดอะไรขึ้น มีแต่น้ำเว้ยเฮ้ย มีลูกธนู ออกดีกว่าเปลี่ยนชุดให้เป็นชาวบ้านเหมือนเดิม เกมนี้มันอิสระฮาตะจริงๆครับ เฮ้ยนี่ไงผมบอกละมันอิสระฮาตะตรงที่แบบว่า เนี่ยนะมันเป็นฉากแบบกวนกวนส้นติ่งได้ก็คือ หมอสิบแปดบวกอะไรประมาณนี้ <coughs> ก็ขอใส่ชุดละกันจะได้ไม่ต้องติดเลทเนาะ เออเอาสองผมเนี่ย รองเท้าใส่ยังวะ ใส่ละป่ะ กูจะตัดคลิปยังไงนะฮะ กูจะไม่ให้เห็นมอดแล้วนะ มอดสิบแปดบวกเนี่ย โย่ เฮลโล เมืองไทย อูอีวะอาอาจิโอย หมายเสียบหน้า ก็คลิปหน้าหาล่ามังกรเดียวคลิปนี้ก็ เห็นอะไรไปเยอะละ นะครับผม นั่นเสียงอะไรอ่ะ ไหนวะได้ยินมาจากทางเนี้ย นี่ไง เก็บ อะไรไม่รู้ ที่รู้ๆวิ่งวิ่งเอาหมด เฮ้ย อะไรวะ บัณฑิต บัณฑิตกับบันได อุ้ย ขอโทษ โดนปะน่ะ เอาแล้วมึงฆ่ากันเองทำไมเนี่ย เอ็มไพกับสตอมล็อก เอ๊ะ เอ็มไพกับสตอมล็อก อ้าว ยิงเรา เป็นใครไม่โซนกระเด็นไปโยม เฮ้อ เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบย เฮ้ย ไปไหนแล้วล่ะ โห โห เป็นปุ๋ยผง อืม เฮ้ย อัตตะตะ มีเพชรพลอยทำไมเราจะไม่เก็บ เฮ้ย เกือบตาย ไม่ทำไมพวกเอ็ม เอ็มไพกับสตอมล็อกมันมาตีกันตรงนี้วะ ทอดเอาไว้ก่อน ก็คือใน quest เนี่ยมันจะมี เอ่อ ถ้าเป็นอันนี้มันจะมีให้เลือกว่า อยู่ฝ่ายไหนหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่ามีให้เลือกหรือเปล่า แต่เห็นมันจะมีให้ถามตอบกันอยู่ ทอช ขวดน้ำออกมา สรุปฝั่งไหนชนะเนี่ย เอ้ย ฝั่งสตอมชนะเว้ย โห เอ็มไพไก่กา เมื่อกี้นะ เมื่อกี้จะช่วยอยู่แล้ว แต่ช่วยไม่ทัน <laughs> ไม่ใช่ช่วยไม่ทัน มัวแต่โดนบัณฑิตยิง ธนูปักเต็มคอเลยนะ อะไรวะ ค่ายทหารก็ไม่ได้อยู่แถวนี้นี่ว่า ทำไมแม่งมาตีกันตรงนี้วะ เออ กูว่าจะจบคลิปไม่ได้จบสักทีอะ มัวมาดู ไหนๆก็ไหนๆละ โชว์สูตรกันเลยแล้วกัน ปลุกฮะ อะไรวะ ใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิด เฮ้ย ไม่ใช่วะ เฮ้ย หรือว่าใช่ เอ๊ะ ยังไง ชิบหายบรรลัยแล้วโยม
Snowhammer.
เอ๊ะ จำสูตรได้ด้วย ลุกขึ้นมาไอ้หนุ่ม นาน เราช่วยฝ่ายสตอมฮะเพราะว่า เลือกฝ่ายนี้ตั้งแต่ใน quest ละ
Die or die well.
ฝ่ายนี้แม่งมีแต่ผู้หญิงว่ะที่เป็นนักรบ เอาละครับจบด้วยการโดดน้ำอ่ะ บุ๊บ